สรุปผลการดำเนินงานกลุ่มโซนภูผาแดง ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568
สรุปผลการดำเนินงาน สกรระดับอำเภอเปือยน้อย ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ดังนี้ 1. การทดสอบ NNET ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ระหว่างวันที่ 8-9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเปือยน้อย นำโดย นางสาวตติยาพรโพธิราช ตำแหน่งครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอเปือยน้อย พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา นำนักศึกษาเข้ารับการทดสอบระดับชาติ NNET ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ด้วยระบบ Digital Testing ณ โรงเรียนชุมชนบ้านหัวขวา อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น 2. โครงการประวัติศาสตร์ชาติไทย วันที่ 26 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเปือยน้อย นำโดย นางสาวตติยาพรโพธิราช ตำแหน่งครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอเปือยน้อย พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดโครงการประวัติศาสตร์ชาติไทย เพื่อเทิดทูนสถาบัน และปลูกจิตสำนึกในความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอเปือยน้อย ค่ะ และนี่คือสรุปผลงานเด่นประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 สกรระดับอำเภอเปือยน้อย ขอบคุณค่ะ สรุปผลการดำเนินงาน สกรระดับอำเภอชนบท ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ดังนี้ 1. รับการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข วันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบท นำโดย นางสาวพรพัฒน์บุญจันทร์ ผู้อำนวยการ พร้อมด้วยคณะครู สกรระดับอำเภอชนบท รับการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงิน ปีการศึกษา 2567 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 โดยมีคณะกรรมการการประเมิน ประกอบด้วย พันจ่าอากาศโท พงศธร สนธิเสง ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอเมืองขอนแก่น นางสาววิภาทาโบราณ ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอพล นางพัชรีพรชมบุญ ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอน้ำพอง นางสาวประภาสิริ สมวงศา ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอหนองเรือ ดร.สวรสพลโคตร ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ และนางสาวดวงใจ แสงพฤกษ์ นักจัดการงานทั่วไป ณ ห้องประชุม สกร.ระดับอำเภอชนบท ในการนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบท ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขที่ได้ให้ข้อเสนอแนะ และพร้อมที่จะนำข้อเสนอแนะไปแก้ไขปรับปรุงและพัฒนาต่อไป
2. การจัดทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ระหว่างวันที่ 8-9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบท นำโดย นางสาวพรพัฒน์ บุญจันทร์ ผู้อำนวยการ พร้อมด้วยคณะครู สกร.ระดับอำเภอชนบท ดำเนินการจัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ให้กับนักศึกษาที่จะจบการศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยได้รับการนิเทศจากคณะนิเทศ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น ณ สนามสอบวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น ค่ะ และนี่คือสรุปผลงานเด่นประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 สกร.ระดับอำเภอชนบท ขอบคุณค่ะ
สรุปผลการดำเนินงาน สกร.ระดับอำเภอโคกโพธิ์ชัย ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ดังนี้ 1. รับการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข วันที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกโพธิ์ชัย นำโดย นางสาวมนินทร์ จำปาศรี ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอโคกโพธิ์ชัย พร้อมด้วย คณะครู สกร.ระดับอำเภอโคกโพธิ์ชัย รับการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับทอง ปีการศึกษา 2567 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 โดยมีคณะกรรมการการประเมิน ประกอบด้วย 1. นางสาว วิภาธาโบราณ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอพล รองประธาน 2. นางพัชรีพรชมบุญ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอน้ำพอง กรรมการ 3. นางสาวประภาสิริ สมวงศา ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอหนองเรือ กรรมการ 4. นางสาวดวงใจ แสงพฤกษ์ นักจัดการงานทั่วไป กรรมการและเลขานุการ ลงพื้นที่ ประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับทอง ปีการศึกษา 2567 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 โดยมีนางสาวมณินทร จำปาศรี ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอโคกโพธิ์ชัย และบุคลากรให้การต้อนรับ พร้อมเข้ารับการประเมินในครั้งนี้ ณ สกร.ระดับอำเภอโคกโพธิ์ชัย ในการนี้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกโพธิ์ชัย ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขที่ได้ให้ข้อเสนอแนะ และพร้อมที่จะนำข้อเสนอแนะไปแก้ไขปรับปรุงและพัฒนาต่อไป 2. ร่วมเป็นวิทยากรเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่น วันที่ 29 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 นางสาวมณินทร จำปาศรี ตำแหน่งครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอโคกโพธิ์ชัย มอบหมายให้คณะครู สกร.ระดับอำเภอโคกโพธิ์ชัย ร่วมเป็นวิทยากรในเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้แก่โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลซับสมบูรณ์ ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลซับสมบูรณ์ ค่ะ และนี่คือสรุปผลงานเด่นประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 สกร.ระดับอำเภอโคกโพธิ์ชัย ขอบคุณค่ะ สรุปผลการดำเนินงาน สกร.ระดับอำเภอบ้านไผ่ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ดังนี้ วันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านไผ่ นำโดย นางสาวอุบลศรีหา ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอบ้านไผ่ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รับการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง ปีการศึกษา 2567 จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ได้รับเกียรติจากนายกองโทพิชัยวันตา นายอำเภอบ้านไผ่ กล่าวต้อนรับคณะกรรมการผู้ประเมินดังนี้ 1. พันจ่าอากาศโทพงศธร สนธิเสง ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอเมืองขอนแก่น ประธาน 2. นางสาววิภาทาโบราณ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอพล รองประธาน 3. นางพัชรีพรชมบุญ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอน้ำพอง กรรมการ 4. นางสาวประภาสิริ สมวงศา ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอหนองเรือ กรรมการ 5. นางสาวสวรสพลโคตร ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ กรรมการ 6. นางสาวดวงใจแสงพฤกษ์ นักจัดการงานทั่วไป กรรมการและเลขานุการ ณ สกร.ระดับอำเภอบ้านไผ่ ในการนี้ สกร.ระดับอำเภอบ้านไผ่ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันที่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านไผ่ นำโดย นางสาวอุบลศรีหา ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยคณะครูและนักศึกษา เข้าร่วมโครงการแข่งขันทักษะทางวิชาการ สกรที่มีความสามารถในการใช้สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ระดับกลุ่มสำนักงานสกรประจำจังหวัดกลุ่มร้อยแก่นสารสิน ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น สรุปผลการดำเนินงาน สกรระดับอำเภอมัญจาคีรี ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ดังนี้ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ดร.สนิท อาสาธง ผู้อำนวยการสำนักงาน สกรประจำจังหวัดขอนแก่น มอบหมายให้ 1. พันจ่าอากาศโท พงศธร สนธิเสง ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอเมืองขอนแก่น ประธาน 2. นางสาววิภาทาโบราณ ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอพล รองประธาน 3. นางพัชรีพรชมบุญ ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอน้ำพอง กรรมการ 4. นางสาวประภาสิริ สมวงศา ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอหนองเรือ กรรมการ 5. นางสาวสวรสพลโคตร ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ กรรมการ 6. นางสาวดวงใจแสงพฤกษ์ นักจัดการงานทั่วไป กรรมการและเลขานุการ ลงพื้นที่ประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงิน ระดับทอง และระดับเพชร ปีการศึกษา 2567 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 โดยมี นางสาวพัชรินทร์ จานโพ ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอมัญจาคีรี และบุคลากรให้การต้อนรับ พร้อมรับการประเมิน ณ สกรระดับอำเภอมัญจาคีรี วันที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอมัญจาคีรี นำโดย นางสาวพัชรินทร์ จานโพ ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอมัญจาคีรี พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา สกรอีสานเกม ครั้งที่ 8 ประจำปี 2568 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมี นายธนากร ดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในพิธีเปิด และมีนายถาวร พีดี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กล่าวรายงาน ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จังหวัดสกลนคร ค่ะ และนี่คือสรุปผลการดำเนินงานกลุ่มโซนภูผาแดง ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ขอบพระคุณค่ะ